ช่อง หยุดแล้ว ทำอะไรดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสั่งฟิล์มนะคะจาก Shopee มานะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเอามาติด iPad Air สี่ เครื่องนี้นะคะ โดยใช้ฝีมือเราเองนะคะ เป็นครั้งแรก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะติดง่ายไหมนะคะ แล้วก็เราจะติดมันสำเร็จหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาทำการแกะกันก่อนเลยดีกว่า เราจำไม่ได้แล้วว่าเราซื้อยี่ห้ออะไรมานะคะ เราเห็นใน Shopee นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า
ติดสำเร็จแล้วก็ใช้ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะชื่อร้านแล้วก็ลิงก์ไว้ให้นะคะไหนก็ฟิล์มอ๋ออยู่ข้างใน
นี่นะคะ ห่อมาให้แบบนี้ ก็ให้กล่องเรามาเลยนะคะ เอาไปใช้ต่อได้ อ่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟิล์มกันดีกว่านะคะ อันนี้เป็นฟิล์มกระดาษนะคะ ยี่ห้ออันนี้นะคะ อ่า เป็นฟิล์มกระดาษนะคะ ไว้สำหรับนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง อันนี้นะคะเขาบอกว่าใช้สำหรับ iPad Air สี่ หรือ iPad สิบเอ็ด นะคะ อ่า นี่ข้างหลังก็จะเป็นการบอกวิธีนะคะ การใช้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ข้างในกันดีกว่า อ่า แกะออกมานะคะ ข้างในหมดแล้วนะ แกะออกมานะคะ ก็จะมี อันนี้นะคะ เป็นที่รูดนะคะ ที่รูดเอาฟองอากาศออกนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแผ่นที่เอาไว้เช็ดหน้าเครื่องของเรานะคะ ตอนนี้ดู ตอนที่เรายังไม่ได้ติดฟิล์มเห็นไหมคะ คาบานเลยนะคะ เดี๋ยวจะใช้เขาจะมีทั้งแผ่นเปียกนะคะ แล้วก็แผ่นแห้งนะคะ ให้เราเช็ดนะคะ ส่วนอันนี้เป็นตัวที่เอาไว้ อันนี้นะคะ เป็นตัวที่เอาไว้แท็บๆ เอาฝุ่นออกนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่แปะสติกเกอร์ guideline ส่วนข้างในนะคะ ก็จะเป็นฟิล์มแบบนี้นะคะ จะมีบอกด้วยว่า แกะจุดที่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นจุดที่สอง อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองลงมือทำกันเลยดีกว่า เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เขาบอกว่าให้เอาแผ่นเปียกเนี่ยเช็ดทำความสะอาดกระจกของเรานะคะ นี่นะคะ นี่คือแผ่นเปียก จับไปแล้วมันก็จะชื้นๆนะคะ โอ้โห มีอันกระติ้วนึง มาเช็ดทำความสะอาดนะคะ เช็ดให้ทั่วเลย เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ให้ใช้แผ่นแห้ง เอามาเช็ดต่อ แผ่นแห้งนะคะก็เป็นกระดาษแบบนี้ แต่อันนี้เป็นแบบแห้ง เมื่อเช็ดแผ่นแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สติกเกอร์ตัวนี้นะคะ เอามาทำการแท็บๆเอาตัวที่เป็น ฝุ่นออกนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ติดฟิล์มกันนะคะ เขาบอกว่านี่อันนี้เห็นไหมคะ ให้ลอกตรงนี้ออกนะคะ เมื่อลอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราลอกมาแค่นี้พอ ลอกมาแค่นี้พอก่อนนะคะ แล้วก็เล็ง เดี๋ยวมันก็จะรูดเข้าไปเองนะคะ สังเกตนะคะ ไม่มีฟองอากาศ เราก็ใช้อันนี้นะคะ เป็นตัวรูดเอาฟองอากาศออก พอเราไล่ พอเราไล่ลมออกหมดแล้วนะคะ เราก็ทำการ เดี๋ยวลอกสติกเกอร์อันนี้นะคะ อันที่สองอันนี้ออกนะคะ ลอกออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เราก็มาดู ฟิล์มกันนะคะ ถ้ามี ถ้ามีรอยอากาศอยู่เราก็ รูดออกไปนะคะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเช็คดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะคะ เข้าไปที่ แอป โน้ตนะคะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ปากกาเขียนดูว่า เขียนได้หรือเปล่า ดูนะคะ การสะท้อนแสงก็น้อยลงนะคะ มาดูนะคะ การเขียน ฟิล ลักษณะความรู้สึกนะคะ คล้ายๆกับการที่เราเขียนใส่กระดาษเลยนะคะ เราลองเปลี่ยนมา นี่ค่ะ เดี๋ยวจะลองให้เพื่อนๆฟังเสียงดูนะคะ อันนี้ตอนนี้ไมค์อยู่ใกล้ๆแล้วนะ นะคะ เสียง เอ่อลักษณะในการเขียนนะคะ ก็ feel เดียวกับการที่เรา เขียนบนกระดาษเลยนะคะอ่าแสดงว่าวันนี้เราติดสำเร็จนะคะ ก็ใช้ดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราดูว่ามันจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดคอมเมนต์นะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ อ่าอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบกดไลค์นะคะ ถ้าใช่กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ ให้กับช่องของเรานะคะ ช่อง หยุดแล้ว ทำอะไร ดีนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ